สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาแนะนำการขับรถในญี่ปุ่นสำหรับคนที่อยากขับรถเที่ยวเองนะคะ มันจะต้องมีข้อระวังบางอย่างที่จะแตกต่างจากการขับรถในประเทศไทยนะคะ อย่างแรกนะคะ เมื่อเราเห็นทางรถไฟนะคะ คนไทยอาจจะเฮ้ยไม่มีรถไฟเนาะเขาก็จะขับข้ามไปเลย แต่คนญี่ปุ่นนะคะ จะต้องจอดก่อนนะคะ นี่เราจอดหลังเส้นอย่างนี้ นับหนึ่ง สอง สาม มองซ้ายมองขวานะคะ ไม่มีรถนะคะ เราค่อยเคลื่อนตัวออกค่ะ มันจะไม่เกี่ยวนะคะว่ามันมีรถไฟวิ่งหรือไม่มีรถไฟวิ่ง มีคนอยู่หรือเปล่านะคะ เราต้องหยุดค่ะ มีจุดอีกจุดหนึ่งนะคะ ตรงนี้คนไทยมักจะผิดนะคะ เห็นป้ายแดงๆนี้ไหมคะ นะ เป็นป้ายสามเหลี่ยมอันเนี้ย เราต้องหยุดก่อนหนึ่งครั้งค่ะ หยุดตรงนี้ มองซ้ายมองขวาอาจจะมองมองตรงกระจกนะคะ ถ้ามีตรงแคบๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆระวังค่อยๆเคลื่อนตัว แล้วค่อยๆเลี้ยวซ้าย ระวังอีกอย่างหนึ่งนะคะ ญี่ปุ่นไม่มีขับเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดค่ะ เวลาที่จะขับเลี้ยวซ้ายนะคะ เราต้องมองก่อนว่ามีคนข้ามหรือเปล่านะคะ นี่ไม้เห็นอีกทีนึงนะคะ ทางข้ามถนนเห็นไหมเอ้ยทางรถไฟเห็นไหมเส้นทางรถไฟอันเนี้ย เมื่อสักครู่ก็จะเห็นรถเนี่ยเขาจอดกันเองเลยนะคะ จอดหยุดหนึ่งครั้ง แล้วเราค่อยๆขับเคลื่อนตัวออกไป อีกอันค่ะ ถ้าเราต้องการเลี้ยวขวานะคะ เราขับเคลื่อนตัวมาตรงกลางถนนนะคะ เจอเส้นแบบนี้เนาะ เป็นแบบสี่เหลี่ยมเนาะ เราขับรถให้เราอยู่ข้างในวงนะคะ
และรอจังหวะการเลี้ยวได้ค่ะ และถ้าไฟแดงอยู่บน ไฟเขียวเป็นลูกศรอยู่ด้านล่างก็เลี้ยวได้นะคะ